สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกตามเคยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมีเหรียญมาให้รับชมแบบคละกันนะครับ หลังจากที่ผมลง คลิปไปนะครับ ทั้งจะเป็นการให้ชม หาข้อมูลหรือว่าเป็นการรับซื้อนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับทักมาทางไลน์แล้วก็โทรมานะครับ มา ขายให้ผมมั่งแล้วบางทีก็มาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผม ได้รับมานะครับเพิ่งจะได้รับมาเมื่อวันศุกร์นะครับผมรับมาวันศุกร์วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำเป็นคลิปนะครับ ว่าแต่ละเหรียญเป็นอะไรเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาให้ชมแบบคละกันแบบคร่าวๆนะครับว่าที่ผมได้มา ว่าผมรับซื้อจริงไม่ได้โกหกนะครับเพราะว่าผมมี เอาจะให้ชมคลิปที่ผมได้มานะครับ ของมาถึงปั๊บผมก็โอนตังให้ทันทีนะครับคนที่พูดคุยกันนะครับ จะเป็นเหรียญอะไรยังไงบ้างนั้นก็ เดี๋ยวได้รับชมกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับท่านคอมเมนต์อะไรเข้ามาผมตอบกลับมันจะได้แจ้งเตือนท่านนะครับ ไปรับชมเหรียญเลยนะครับ
เนี่ยครับของที่ผมได้มานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ วันวันหนึ่งผมก็รับซื้ออย่างเดียวนะครับ จะได้มาก็ประมาณนี้ครับ จะมีขะเขาเหรียญบาทมั่ง10มั่ง5มั่งครับ หลายๆอย่างรวมกันครับ อย่าลืมนะครับท่านใดมีก็ลองส่งรูปมาทางไลน์ดูนะครับ เผื่อผมสนใจหรือว่าราคาคุยกันได้ผมรับให้ครับ ตามสภาพนะครับ เป็นเหรียญอะไรยังไง ก็ส่งมาดู ถ้าได้แบบพระเศียรเอียงหรือขวางตามที่คลิปก่อนๆผ่านๆมานะครับ มันจะดีมากเลยครับ เพราะว่าพวกนั้นราคามันก็จะดีกว่าพวกนี้ครับพวกนี้ผมกองนี้นะครับผมได้มา อยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทครับกองนี้ เพราะว่าส่วนมากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ สึกมั่งดำมั่งอะไรมั่งก็คัดออกก็ได้มาประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็คลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม